ใบบัวบกค่ะ
ใบบัวบก
ใช่ค่ะใบบัวบก
เป็นไหนตัวไหนชมพู่ไหน
นี่ไงใบบัวบกค่ะ
อันนี้ยำใช่ไหม
ใช่อย่างของพม่าค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ย
แต่แล้วก็อันนี้หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ
ใช่อันนี้น้ำพริกพม่าค่ะ
โอ้แล้วอันนี้มีอะไรมีพริกกินอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดนะฮะดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องกินดูนิดนึงนะครับ คนเราจะสวยสุขภาพดีต้องกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับมีคนดูตอนนั้นเกือบ 6-7 หมื่นวิวเลยเพราะน้องเขาทานข้าว
ค่ะ
สุขภาพดีดูกินเลย ชมพู่เป็นคนผอมมากนะครับตัวสูงนะครับตอนทำอาหารใหม่ๆผมจะส่งเข้าประกวดแล้วล่ะ พอดีตอนนี้เริ่มมีแฟนผมก็ไม่ได้ใส่ใจมากแล้ว <laughs> พูดเล่นนะน้องยัง confirm ว่าโสดเหมือนเดิมนะครับ ดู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  ดูดูครับดูดูดู พริกกินจริงหรือเปล่าเนี่ยพริกเอามาวางหรือกินจริงไหนกินเนี่ย
ยืนค่ะ
วายยะ อุ้ย ตาโจ้ร้องหยาเลยดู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  คนสวยกินอะไรก็อร่อยดูนะครับ สุดยอดแล้ว นี่ฮะอาหารเน้นสุขภาพมากเลยก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยววันหลังจะเอาคลิปน้องชมพู่มาฮะฝากติดตามชมพู่ด้วยที่เพจของซาโจ้บ๊ายบาย